สวัสดีครับเล่าสู่กันฟังวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกท่าน ไปชมพื้นที่วัดจิตตภาวันนะครับซึ่งเป็นวัดที่อยู่ ในพื้นที่เมืองพัทยานะครับ อยู่อำเภอบางละมุงเนาะแล้วก็วัดแห่งนี้นะครับเป็นวัดที่มีความสำคัญในด้านการศึกษานะครับก็จะมีวิไลสงฆ์นะครับแล้วก็มีศูนย์การเรียนกศน.ของอำเภอบางละมุงตั้งอยู่ภายในวัดด้วยนะครับ วัดจิตตภาวันแห่งนี้นะครับก็เป็นวัดที่ร่มรื่นและก็มีพื้นที่ขนาดใหญ่นะครับ เจ้าอาวาสองค์เดิมก็จะมีการก่อสร้างศาลามีสร้างอาคารค่อนข้างเยอะนะครับรวมทั้ง ท่านมี การจะสร้างโรงพยาบาลจิตตภาวันนะครับแต่ก็ได้ ยกเลิกไปนะครับเพราะว่าโดยท่านมรณภาพก็ยังไม่มีใครสานต่อหรือว่าด้วยเหตุใดๆเราก็ไม่ทราบได้นะครับ ก็จะเห็นว่ามีต้นไม้ขนาดใหญ่ร่มรื่นนะครับแล้วก็มี ศาลาการก่อสร้างไว้ซึ่งก็ จะเห็นหลายๆศาลาจะเห็นหลายๆที่นะครับปล่อยให้ล้างนะครับเพราะว่า องค์ท่าน เจ้าอาวาสองค์เดิมท่านได้ก่อสร้างไว้รวมทั้ง โบสถ์กลางน้ำนะครับ โบสถ์กลางน้ำที่ท่านสร้างไว้นะครับแล้วก็ไม่แล้วเสร็จเพราะว่า มีปัญหาเรื่องคดีการล้ำที่ลงทะเลนะครับก็เลยเกิดการฟ้องร้องขึ้นศาลก็ยุติการก่อสร้างนะครับก็เห็นเป็นโบสถ์ที่ล้างอยู่แล้วก็มีสะพานข้ามไปหาโบสถ์นะครับ ทุกท่านสามารถแวะมาได้นะครับ ก็คืออยู่ติดถนนสุขุมวิทนะครับ จะออกมาตรง แยกกระทิงลายละ อยู่ตรงข้าม วัดกระทิงลายเลยนะครับ ทุกท่านที่ดูคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ กดไลค์กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ